สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ช่างเก่งก็มีโอกาสได้ไป ช้อปปิ้งนะช้อปปิ้งช้อปปิ้งมา น่าจะเห็นกันแล้วเนาะ มันคือ power bank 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 เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเลยนะครับ ว่ามี อะไรกันบ้างด้านในเนาะ ยี่ห้ออะไร นี่นะครับ power bank สองหมื่นห้าพัน mAh นะครับ สามสิบ วัตต์ ออเซน นะครับ ออเซน ใหญ่แล้วก็หนักนิดนึง เดี๋ยวจะมาดู ข้างในกันเลย นะครับเทมเทมแทม พรึบ เปิดมาแล้ว นี่นะครับ หน้าตาสีดำ สีดำนะครับ เพิ่ม มาแล้วมีอะไรบ้าง นี่นะครับ หน้าตา นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ นี่นะครับ ออเซน by Eloop นะครับ มีอะไรกันบ้าง ข้างใน ทึมทึมทึมน่าจะเป็นกระเป๋า ให้ กระเป๋านะครับ เอาไปใส่ ที่ชาร์จ ยู เอส บี เป็น Type C อ๋อนี่ กำลังฮิตเลยครับ Type C มีอะไรอีก นี่ มีไม้นวล ไม้นวลนะครับ ไม้นวลบอกวิธีการใช้เนาะ การใช้ นะครับ ก็ไปอ่านดู หมดแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคนะครับ สเปค สเปค นี่นะครับ power bank นะครับ โมเดล อี สี่สาม นะครับ ขนาด หนึ่งหกเก้าคูณแปดแปดคูณสิบเก้าจุดสอง นะครับ ก็สเปคตามนี้เลย สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัม โอ้โห ค่อนข้างหนักนะครับ นี่นะ รับประกันหนึ่งปี รับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็สเปคนี่นะครับ การชาร์จ Input Output เนาะ Input Output ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ราคาไม่แรง เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยมีอะไรกันบ้าง แทนแทนนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย กล้องจะเห็นไหมเนี่ย อันนี้ Input นะครับ Input เป็น Micro อันนี้ Output Output นะครับ เป็น อ่า Type C อันนี้สีส้มๆเนี่ย สีส้มๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Output เหมือนกันซึ่งเป็น Fast Charge เนาะ Fast Charge Fast Charge อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ธรรมดา ชาร์จธรรมดาเนาะ ครับ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ก็หนักอยู่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวโดยเรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง นี่นะครับ กับสาย tester เนาะลองเสียบที่ช่องสีส้มเนาะ ปรับ ดูนะครับ อันนี้คือ fast charge เนาะ fast charge จะอยู่ที่ ห้าโวลต์กับ หนึ่งจุดสอง เนาะ หนึ่งจุดสอง จะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะกระแสนะครับ หนึ่งจุดสามจุดสอง ก็ขึ้นอยู่กับสายเราด้วยนะครับ สายตัวชาร์จตัวนี้ เป็นสาย fast charge หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกช่องนึงนะครับ ช่องธรรมดา เสียบ ปังก็จะอยู่ที่ ห้าโวลต์ครับ หนึ่งแอมป์นะครับ อีกช่องหนึ่งก็อยู่ที่ ห้าโวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับ ก็เนาะ ออเซน by Eloop เนาะ ก็รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มก็ใคร สนใจก็ลองหามาใช้ได้ครับ ก็วันนี้ผมได้ไปจัดมาแล้วเนาะ ของเก่าพัง ก็เลยไปจัดมาสี่ สี่อะไรไม่ใช่สี่เลย สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ ก็ชาร์จได้เอาง่ายๆคือ ถ้าแบตโทรศัพท์เรา ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ห้ารอบครับชาร์จได้ห้ารอบ ใช้กันยาวๆ ครับตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์นะ สวัสดีครับ